ไงรูปหล่อ รูปหล่อพูดไทยได้ป่ะรูปหล่อ
พูดไทยได้ไหม
ไทยได้ป่ะนิดหน่อย
ได้นิดๆหน่อยครับ
หล่อ
ได้ครับได้นิดๆหน่อย
อยากจะบอกอะไรไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผม แต่มันเละติดต่ออย่างนี้เฉยๆเละแฮมสโนสโนอย่างนี้ผมบอกว่าไอ้คนนี้มันพูดอย่างนี้ผู้ใหญ่ไทยไม่รอดแน่อย่างนี้ผมไม่ได้พูดอย่างนี้
บอกผมกลับเลย
แต่ผมเละติดต่อผมให้เละมาเสมอและเละให้สโนอย่างนี้เลยครับ
ไม่ได้ชวนให้พวกมา
ไม่ได้ชัวร์ครับ
ไปพาผู้หญิงไทยไปนอนอะไรเงี้ยเหรอไม่ได้พูดงั้นนะ
ครับไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดครับแต่มีคน
หรออยากจะขอโทษอยากจะบอกอะไรไหม
แต่อยากจะบอกว่าอยากขอโทษ แต่ไอ้คนที่โลคลิปผมไงแต่มันโลมั่วแต่มันโลไม่ถูกอย่างนี้ครับ
อ๋อครับผม
ผมก็เลยตกใจเอ๊ะทำไมคลิปผมโอ้มีคนเห็นเยอะจังเลยผมก็เลยตกใจเลยผมก็เลย รีบติดต่อกับเพื่อนผมก็อยากจะมาหาพี่ตำรวจครับ
ครับครับโอเคได้
ครับผม
ก็คือขอโทษนะเนาะ
มากครับน้อง
ครับขอโทษทุกคนครับขอโทษคนไทยทุกคนเลยครับผมผิดนะแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ผิดครับแต่ผมพูดเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
อืมคือเราพูดเล่นเฉยๆครับ
ใช่พูดเล่นเฉยๆครับแต่มีคนก็แปลไม่ถูกอย่างนี้แปลมั่ว